วันนี้เราก็โอเคครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็จะมาเปิดร้านเกมกันนะครับ อยู่กับชายล้าเหมือนเดิมนะครับ อันนี้เป็นภาคสอง <laughs> ไปดูข้างล่างกันนะ เออ ไอตรงนี้ก็ยังมีร้านเกมต่อนะครับ แต่ว่าอันนี้สำหรับ วี ไอ พี นะครับ ตรงนี้ วี ไอ พี นะ โอเค เย้ อ่าส่วนตรงนี้ไม่ วี ไอ พี ครับ ข้างล่างเนี่ยก็ลงมาเล่นได้นะ แล้วก็เฉพาะตรงนี้ด้วยเพราะว่าข้างหลัง ใครสนใจอยากทำสวนเพิ่มก็มาทำได้ นี่ ใครอยากกินข้าวก็มากินนะครับ รวมทุกอย่าง หรือจะเป็นโรงแรมก็มันนอนได้นะครับ เดี๋ยวพาไปดูข้างนอกก่อน นี่ อันนี้ก็สำหรับคนรักต้นไม้นะครับ มารดน้ำต้นไม้ได้ อ้าวเฮ้ย เปิดดิ นี่ ป้ายก็บอกเห็นมีร้านเกมนะครับ ตรงนี้ก็ให้จุดบั้งไฟได้ อ้าว เฮ้ย แล้วทำไมบันไดหาย เอ้า โอเค โอเคครับ อ่า วางก่อน พอดีมันเกิดข้อผิดพลาดครับ ดูดูดูรถเราสีฟ้าอยู่นู่น เอา จันจราจรจิต โอ้จันจราจรติดขัดครับทุกคนดู โอ้โหโคตรอึดอัด อะไรเนี่ย ต้องพิมพ์ก่อนเลย ดูคนมันรองกันตรงนี้นะครับ ส่วนร้านบุญบั้งไฟแล้วนะครับ เด้อ ลงจึง แถมฟรีนะครับ ใครอยากจุดอะไรก็ฟรีซ่อมรถก็ฟรีครับ ดูป้ายก็บอกอยู่จุดบุญบั้งไฟซ่อมรถ มีร้านเกมอีก โอ้ บั้งไฟร้อยก็มีบั้งไฟหมื่นก็มี ร้านไม่มีครับ ไม่มีตังค์แสนก็ไม่มีครับ ตังค์ไม่พอ ไอ้แมวน้ำบวม เฮ้ย นี่มันแมวหิน จากช่องที่แท้ ที่มันเคยเอาไปเล่น Murder Mystery สองนะครับ แค่ถาม โอเค วันนี้ก็แค่ถามก็ มือแค่นี้มาแนะนำนะครับ โอ้สองนาทีเองอะ เดี๋ยวถ่ายประมาณนานๆ ไม่เกิน สิบสี่นาที พอแล้ว นะครับ โอ้โห ไอแมวบวมจ๋า เอ๊ ไอบอล ไอบาส มาแล้ว โอ้โห บัส บัสกี้ ฉลาม ครับ อ้าว อ้าว ตอนนี้บุญบั้งไฟนะยังเปิดนะครับ มดไต่แขนอืม เลิศกันเบิด ไอ้สกาย ไอ้เพื่อนเราเหมือนมันก็เอาจริงนะนี่ <laughs> ไม่พูดมาผมเพลงก็ออกไปแล้ว โอ้ อย่าให้มันรู้นะคลิปเนี่ย ว่าเราทำอะไรบ้าง เนี่ยแต่งร้านก็พอ บัวเนาะ คนหมวกไดโนเสาร์นี่ก็มาเข้าร้านเกมเราก็บอกฟรีครับเขาก็ขอบคุณ เอ้า ไม่กัด มันมาตัวไหน ไม่คนที เอ้า มันคนเดิมนี่ เอ้ยนายบอส นายบอส ไป ไปกันครับเอ้ย ติงติง ว้า ว้า เอาบอสคุณเหล็ก คุณบอส เราจะเรียกบอส เฮ้ย เอา มันมีคนเข้าไปดูไหม ไหนไปดูดิมันจะมีดำไหมครับ เจ้าของบ้านมาแล้วก็ไม่มีอะไรเหมือนเดิม อ๋อ ใช่ ใช่ มันบอกเรา มันมาแล้ว มันมาแล้ว จุดเกิดปะ จุดเกิดปะ ละ โอ้ชีวิตคนมันเป็นฉลามนะครับ ก็ต้องแน่นอนสิครับว่ามันดีเด้อ โอ้ แอดมา ไอ ไอคนนู้นก็แอดมาแอดมาแอดมา โอ้ โอ เค โอเค โอ้เราเป็นเพื่อนมันแล้ว แต่แค่วันแรกนะครับโดนเป็นเพลง เอาไปไหนไปไหน เอา วันนี้มาทำอะไร ดูดูคนขอเป็นเพื่อนเราเลย วันนี้ได้เพื่อนเยอะนะครับ นะ ไม่แบน ไอคนนี้มันอาจอะไรหรือเปล่า เอ๊ะ คาตาคุริ เอ๊ะเพื่อนเรานี่ เพื่อน โอเค ป่ะ เปิดอะ ออกแล้วนะครับ อ่า ตอนนี้ก็จะไม่ได้เห็นไอ้ บุญบั้งไฟแล้วนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามาใช้บริการในวันนี้ วันนี้ก็บายครับ นี่ เปลี่ยนแบบ ลากับคนที่ดี คุณพี่ คุณอยู่ไหมครับ คุณเบ้ โอ้เปลี่ยนตัวไวๆนะครับ คุณพี่เนี่ย ดูสิ อ่า ดูมันเข้าตามคุณพี่ไหม เอ๊ะ ไอคนนี้เมื่อไหร่มันจะเสร็จ โอ้แม็กเมอร์เดอร์ด้วยนะ ดู เอ๊ะ แล้วก็เพิ่งเล่นปวดหัวปวดร้อนไปเมื่อกี้ ตามคุณพี่ อ้าว เข้าไม่ได้อีก อื้อหือ เป็น เอ เอ ส คอน โอเค คุณพี่ดิรู้สึกจะไม่ได้เข้าตามแล้ว ดู ลูกพี่ก็รีบแต่ง มาเก่งกับกูนะ อีปลาทอง โอ้โห ดูดูดู ผู้ชาย เราขอแตะเพื่อนบ้างนะครับ นี่ อะชิคเก้นเลยอ่ะ ทำไมเราไม่รู้นะทำไมเราต้องตั้งชื่อมันว่าชิคเก้น มันคือไก่นะครับ อ่ะ เมื่อไหร่จะเข้ากับคุณพี่ได้เนี่ย เด้อ เว้ย ไปกันเลย คุณพี่ ลูกพี่นะครับ ลูกพี่คนหนึ่งคือลูกพี่นะครับ คุณจอช อ้าว เราติดดิ เออ เข้าไม่ได้ อ้าว ไงไหนลองเข้าไปดูดิ มันจะมีคนออกบ้างไหม ถ้าไม่ได้เล่นนี่คือจบเลยนะ ไม่เสียเวลาครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับที่มาดูคลิปนี้ก็ ฝากไปกดติดตามช่องลาบูบี้ด้วย นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับไปกดติดตามช่องลาบูบี้ซีมัวมัวทับเดนซอนะครับ ขอบคุณครับ